สวัสดีพ่อแม่พี่น้องบัตรขู่ทุกคนสุบองสุบอนที่ติดตามรับชมสองเาว้าบ่ไล่พี่น้องเอ้ยย่างก็ขึคืนกับบริอยเดืดเศ้าเด้อพี่น้องเอ้ยหาอยู่หากิน,ไป,นกไปทางนั้นหรือไปทางนี้เฮากลับไปครอบครัวเฮาคือเก่าพี่น้องเอ้ยครอบครัวหากินเฮาเจอสบายดีปะลูกหนะแม่ลูก สบายดีปะลุงสบายดีปะลุงจะไปใส่ไหมนี่นะเปยังเขียะเ็นยังเขียะน้ำพ่อน้ำแม่สบายดีพี่พ่อพี่พี่นี่อุปกรณ์เอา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 อันอันใส่เผื่อยังเผื่อบอยเขียะเต้นไปเอาตะเพื่องใส่เผื่อบอยเขียะเต้นไปเอาสิ มาลุ้นมาชมน้ากันเนาะพี่น้องเนาะว่าสิได้ได้ไลายหรือบ่มือเนี่ยไปบัดมือพี่น้องเอ้ยกังเว้นกับไปกังคือกับไปเผื่อนาะก็เจอโมดีอยู่ได้เศร้าเลยการนะไปน้ำตลอดทุกคนบ อุ๊ยเกามามานจีเดือนไปทำมาได้เลยพี่หน่องเลยอย่าลืมเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครต์ให้ซาบุไลน้ำเดิน้วพี่น้องเด้ออย่าลืมเข้ามารับชมคลิปซาบุไลเด้อพี่น้องขอ พ่อแม่พี่น้องใช้เชียชใช้ดันสองสาวบุไลเด้อพี่น้องสองในน่อยแต่ข้อใหงหักสาวสองสาวบุไลไปนานโดนโดนเด้อพี่น้องเด้อป่ะพี่น้องมาดูมาชมดูกันกำลังหายังเกียดอยู่ภายวูหูสิได้หรือบ่ลอดได้พี่น้องเกียดตัวหนึ่ง เนี่ยเขียดเนี่ยกังคืนพี่น้องเอย้ยโอ้โหขันเงนี้ยงพซ่ขรุน้องเขียดค่าคำเห็นบ่พี่น้องพี่น้องบ่เห็นจ้ะมันสิป้ไปเลยเขียดค่าคำพี่น้องเอย้ยเอาไปลูกไปอยู่แล้ว Ni anh nó anh thân anh thân anh thân bây thân anh thân bỏ thân kiệt thân khăm, kiệt nội, kiệt anh áo mất, thân anh Thấy แตาเจอเป็นคนจับชึงบ่งบอกป่ะจุดบหารวัวก็ยังเด็บอยูให้กับบุญขห้าเขเ็นเขียดน้อนี่เหอะพี่นนอะ เงี้ยไปเลยเขียนหน้ากระตึ้นตอนนี้พ่อกับลูกก็ลังอันง่ายใคยอืมอกไลยตบักง่ายเขียนข้ามบ่อนเขียนหน้าเขียนข้ามพี่น้องเ้ยในเหอยาันไปใส่เบิร์ดเอา๋อออออเลยวผาว

ตอนนี้กำลังหมวนกำลังม <ator il> ั like ่นพี่เนอะกำลังโคูกเลยีพวกเทียนหน้าเนั่นเหอะอั่นได้ลราเห็นเห็นแสงไฟเลยก่ะเวลาเห็นแสงไฟเลยอันน่ะขึ้นมาโล้

เ่ตเเดียวกบูบๆขูบแน,น่นว่ามีแมอตาพี่ต๋อ

พอเจอยังไขี่ยจยังได้ที่มาคาคำถ่ายันต้งด้วยก่อนได้เร็ววิ่งช้าไปเลยๆด้คงไปทางเลยางเขิบ พี่พ้าเกียรติครครัานะนีาเฮ้ยเกียรติกรัพี่น้องตัวพวกไงเลยตัวคบคคบคบอืมไปชองบกียกระคำเด้อพี่น้องเอ้ยนี่เจออืมเกียรติกรแกงใส่ผักกคะมพี่น้องจา๋า เจอเขียดหน้าอีกแล้วพี่น้องเนี่ยลังจากอันเป็นยังเขียดพี่น้องมาเห็นหมักหอย <c oughs> เห็นป่ะพี่น้องหมอกหอยกินห <c oughs> มักเล่นอ้าไม่ินหกอเอ,อื้อยเพิื่นทิมหมักเล่นลงพายเดี๋ยวไเอามานั่น ขอยก้เอาพี่้องเอ้ยหากควายจะคล้องดอกหมดเนี่ยควายผู้อื่นควายผู้อื่นก็อย่า้าเจ้าหใช่อจะอานได้ไหมอานไม่เยเลูกอะามหน่วยเหม็นบ่อหนอมม่ด

เขาก็ใส,ส,นะส่สาตาเขาก็ใส่ขูไว้ดิแมวินเขาก็ใส่ตาไปกันเ้อพี่น้องเอ้ยเด็กเลยกำร่าพระจากเลยพี่น้องไปนอนกันเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้ก็เวลาสี่ถุ่มสิบสองวินาทีพี่น้องไปกันพี่น้องสบายดีวันทุกคนทุกคนเด้อเก็บโอ้ยกระไว้นี่แล้วขังไว้นี่แล้ว เือหทาจาังไรมาเห็ดกินปะเข้านอนสบายดีเด้อทุกคนทุกคนสบายใชเข้านอนถ้าเจิด